สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ตัว USB Type C Hub นะครับของยี่ห้อ HAGIBIS นะครับผมเป็นตัวแปลงนะครับ สามารถแปลง USB Type C แปลงตัว Thunderbolt นะครับ เป็นพอร์ตต่างๆนะครับ มีถึง 11 พอร์ตเลยนะครับ 11 ใน 1 อันเลยนะครับผมทำการแกะดูนะครับว่าเป็นไงบ้างครับในกล่องนะครับ เป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพมากครับ เป็นยี่ห้อ HAGIBIS ที่มีคุณภาพครับสำหรับผมคือคุณภาพก็คือดีครับอยู่ในระดับที่ดีมากครับผมทำการแกะเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับผมจะประกอบด้วยเลยอย่างแรกนะครับ ตัวพอร์ตเลยครับผมนี่เลยครับผม แล้วก็คู่มือครับไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับสามารถเอาตรงที่ว่าเราเสียบเป็น USB Type C หรือ Thunderbolt นะครับผมสามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยครับ นี่เพื่อเก็บสายครับสวยงามมากเลยครับ เวลาเก็บนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเขียนคำว่าเป็นแบรนด์เลยครับผม HAGIBIS นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยครับผมออกแบบได้สวยครับ นี่เลยครับ ให้ดูด้านข้างก่อน จะพูดถึงสเปคนะครับของ USB Hub นะครับของแบรนด์ HAGIBIS นะครับผมว่าสเปคเป็นไงบ้างนะครับ อย่างแรกครับตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับ USB Type C หรือ Thunderbolt สามารถเชื่อมต่อเลยครับไม่ว่าจะเป็น MacBook โทรศัพท์มือถือที่เป็น Type C หรือว่า iPad Pro iPad Pro ปี 2020 2018 รุ่นที่เป็น Type C คือสามารถเชื่อมต่อได้หมดครับ เช่น iPad Air ก็สามารถเชื่อมต่อได้ไม่รู้สเปคนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็คือด้านนี้นะครับผม อันนี้คือตัวพอร์ตนะครับผม 3.5 นะครับ เป็นพอร์ต Audio นะครับผมหูฟัง 3.5 สามารถนำมาเสียบรับฟังได้เลยครับ หรือพวกไมค์ครับผม สามารถนำมาต่อได้ครับผม ตัวนี้ครับผมเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ เป็นพอร์ตที่รองรับการรองรับไฟถึง 100 วัตต์เลยนะครับผม ตัวนี้ครับผมเป็น HDMI ครับรองรับสูงสุด 4K ครับผม ตรงนี้คือ VGA นะครับผมรองรับสูงสุดที่ 1080p นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นครับคือพอร์ต LAN นะครับ RJ45 RJ45 คือพอร์ตมาตรฐานของโลกนะครับ จริงๆเขาเรียกว่า Gigabit Ethernet Port นะครับ เป็นพอร์ตสากลนะครับที่ใช้เอาสายแลนที่เราใช้กันมาตรฐานที่คนใช้ทั่วไปครับ เสียบเข้าไปก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย อันนี้คือพอร์ต USB 3.0 นะครับ นี่เลยมี 3 พอร์ตครับ แล้วก็อันนี้นะครับคือ Micro USB ครับผม เราก็มีเอา Memory Card อันเล็ก หรือว่าเป็น Micro USB ของกล้องสามารถใช้งานได้ ตัวนี้นะครับก็คือตรงที่แบบว่าเป็น LED แฟลชครับ LED ไฟก็คือเป็นบอกเหมือนไฟสถานะที่เราเชื่อมต่อครับผมนี่เลยตรงนี้นะครับ เป็นไฟสถานะนะครับ นี่เลยครับผม แล้วก็ body นะครับเป็น body อลูมิเนียมครับแข็งแรงทนทานช่วยระบายความร้อนได้ดีมากเลยครับผม นี่เลยนะครับ พอร์ตก็มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะพาเชื่อมต่อนะครับกับเจ้า iPad Pro นะครับปี 2020 ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ผมขอเชื่อมต่อเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมนี่มาดูนะครับว่าเราชาร์จมันสามารถชาร์จได้ไหม อันนี้ผมจะชาร์จเลยนะครับผมใช้ให้ดูนะ ผมเสียบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตในการชาร์จเลยนะว่าชาร์จเป็นไงกันบ้างครับ ผมเอาที่ชาร์จธรรมดานี่แหละ ตัวชาร์จรองรับ fast charge นะ 65 วัตต์นะครับผม ผมจะลองใช้กับเจ้า iPad Pro ปี 2021 เลยนะครับ อย่างแรกผมเสียบเข้าไปเห็นไหมครับ พอเราเสียบกับ iPad เสร็จมันจะขึ้นไฟสถานะตรงนี้เลยครับ เป็น LED บอกว่าเรากำลังเชื่อมต่ออยู่ครับ ดังนั้นผมจะต่อเข้าไปพอร์ต Type C ครับ ตรงนี้เลยเนี่ย เสียบเข้าไปครับปึ๊บ นี่ครับไฟขึ้นแล้วครับผมในการชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วครับผมในการต่อการชาร์จแบตนะ นี่เลย เราสามารถชาร์จแบตแล้วก็เราก็ใช้งานไปด้วยในการต่อ USB ต่ออะไร แล้วก็สามารถเชื่อมได้หมดครับ ต่อไปนะครับผมจะลองกับ iPad Air นะว่าสามารถใช้งานได้ไหม ขออนุญาตใช้กับ iPad Air ก่อนนะครับ นี่เลย นี่ครับ อันนี้คือ iPad Air นะ ขออนุญาตนะครับ เชื่อมต่อ iPad Air เห็นไหมครับ สามารถชาร์จแบตได้ปกตินะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นบอกว่าเรากำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกอยู่นะครับผม พวก USB Hub นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับผม ในการเชื่อมต่อนะ สรุปนะครับ รุ่นที่มี USB Type C สามารถใช้ได้หมดเลยของ iPad iPad Pro หรือว่าแท็บเล็ตที่เป็น USB Type C ทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับ สามารถใช้งานได้ Samsung Apple หรือว่า MacBook สามารถรองรับได้หมดเลยครับ นี่เลย เราก็สามารถเอาพอร์ตนะครับผม พวก USB นะครับผม USB ธรรมดาในการธรรมดานะ ผมจะทำการเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็น USB 3.0 นะ เสียบเข้าไปแล้วจะมีข้อมูลเข้าไหม ลองดูนะครับ นี่เลยเสียบไปตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วเข้าไปในแอปไฟล์ครับ รอสักครู่เห็นไหมครับ ข้อมูลทุกอย่างมาเลยครับ เราสามารถเอาไฟล์วิดีโอเราครับ ลากเข้าไปในตัวเครื่องของ iPad เราได้ปกติเลย นี่เลยครับผมง่ายๆครับผม พอเราก็ง่าย สามารถเสียบพอร์ตแลนเสียบ USB Type C ต่างๆ ได้หมดครับผม นี่ครับ เลย จากนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปต่อจอนอกดูนะครับว่าสามารถใช้กับจอนอกได้ไหม เดี๋ยวผมขอต่อเมาส์ก่อนนะครับว่าเมาส์มันสามารถใช้ได้ไหม อันนี้มา ในการต่อเมาส์นะครับ ผมจะทำการต่อเมาส์แบบธรรมดามากเลยครับผมมาดูนะครับว่าสามารถต่อเมาส์ได้ไหม ปึ๊บ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ สามารถต่อเมาส์ได้เห็นไหมครับ นี่เลย ผมจะจับนี่ครับลากไปลากมา เราสามารถต่อเมาส์ธรรมดาด้วยนะครับ ผมนี่ ครับผมถือว่าราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคามากมายครับ สามารถเสียบพอร์ต USB ได้ด้วยครับผมเห็นไหมที่ผมเสียบให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็เสียบไปเลยครับผม นี่เลย เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่ครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่ครับปุ๊บเอาออกผมจะเข้าไปในแอปไฟล์เห็นไหมครับ งานเราก็มาปกตินะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง 3 พอร์ตพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์ก็ได้ครับผมที่เป็นสายนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาต่อจอนอกเลยนะครับ ว่าใช้งานจอนอกเป็นในส่วนของการต่อนะครับของ USB Hub ตัวนี้นะครับของยี่ห้อ HAGIBIS นะครับ วิธีการต่อง่ายๆครับ เราไปที่พอร์ตตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ พอร์ต HDMI นะครับผมแล้วก็เอาสายที่ต่อกับจอคอมมาพอร์ต HDMI เหมือนกันครับ เสียบเข้าไปเลยครับปุ๊บ จากนั้นครับเราเสียบเข้าไปในเอาพอร์ต USB Type C นะครับ เสียบเข้าไปตรง iPad เราเลย iPad Air 4 iPad Pro ทุกปีนะครับที่เป็นพอร์ตพวก Thunderbolt หรือว่าเป็นพอร์ตพวก USB Type C ก็สามารถใช้งานได้ครับผม นี่เลยครับ รอสักครู่นะครับผมจะขึ้น นี่ครับผม ถ้าเราต่อกับ iPad Pro ที่เป็นจอ 120 Hz แต่จอจะออกตรงนี้แค่ 60 Hz นะครับ มาผมจะพาเช็คดูนะครับว่าออกจริงไหม 60 Hz ก็ถือว่าชัดนะครับ ไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า UFO Test ครับผม แล้วก็เข้าเว็บนี้เลยครับผมในการเช็คจอครับผม เห็นไหมครับ frame rate รองรับสูงสุดที่ 60 เฟรมนะครับในการต่อ iPad นะครับ เพราะว่า iPad มันส่งไปในพอร์ตนี้แค่ 60 เฟรมนะครับผม นี่เลยเรียบร้อย แต่ถ้าเราต่อกับพวก MacBook Pro MacBook Air มันก็จะออกเป็น 120 Hz นะครับในการต่อจอนอกนะครับผม อันนี้ผมลองกับ iPad Pro ปี 2021 นะครับ ในส่วนถ้าผมลองกับ iPad Air ใช่ไหมครับ Air 4 นะครับ เดี๋ยวผมลองกับ Air 4 ก่อนนะครับ ผมขอถอดเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเป็น Air 4 นะครับ สามารถต่อได้ไหม Air 4 นี่ครับ อันนี้ Air 4 ครับ นี่ครับ อันนี้ Air 4 รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับในการต่อครับผมก็จะขึ้นแล้วครับ นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ ดีเหมือนเดิม ชัดแจ๋วเหมือนเดิม สามารถฟังเพลงได้ เสียงก็สามารถส่งเสียงด้วยนะครับผมส่งเสียงเพราะว่าพอร์ต HDMI คุณสมบัติพิเศษคือมันสามารถส่งเสียงส่งทางภาพไปยังอุปกรณ์ที่เราใช้ครับ พวกมัลติมีเดียที่มีลำโพง มันก็จะเสียงออกเดี๋ยวผมให้ดูครับว่าเสียงมันออกจริงไหม ขอเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมเชื่อมต่อเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาฟังเพลงนะครับ ผมจะเข้าไปที่ เว็บไซต์ของผมก็ได้ครับผมนี่เสียงมันจะออกมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงออกกับเจ้าตัวนี้เลยครับผม นี่เลย คือมันสามารถส่งเสียงกับส่งภาพนะครับ ผมไปยังจอหรือว่าพวกมัลติมีเดียที่มีลำโพงอยู่ในเครื่องอยู่แล้วครับผม หรือสามารถต่อลำโพงไปออกนอกได้ครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับ เสียงออกตรงนี้นะครับในการต่อ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อคอมพิวเตอร์นะครับผม คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น MacBook เป็นคอมพิวเตอร์ PC ที่มีพอร์ต USB Type C นะครับ สามารถส่งเป็น 120 Hz ได้ไหม คือโน้ตบุ๊กผมสามารถส่งได้สูงสุดเลยครับ100 144 Hz เลยครับผม เพราะว่าจอผมรองรับ 144 Hz นะครับ มาดูว่ามันได้ส่งสูงสุดได้กี่ Hz ครับ ผมจะเชื่อมต่อในพอร์ต นี่ครับผม สักครู่นะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปใน Google Chrome เลยนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า USB test นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับ ผมเห็นไหมครับ โดยข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย ขออภัยที่มันลงนะครับ แต่ผมเชื่อมต่อในสภาพจริง อันนี้ผมต่อเข้ากับพอร์ต USB Type C หรือ Thunderbolt นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์หรือว่า MacBook นะครับ มันสามารถรองรับสูงสุดเลยครับ จอนี้รองรับสูงสุด 144 Hz นะครับ frame rate ก็ยังแรงครับผมในการส่งข้อมูลไปยังจอภาพ ถือว่าพอร์ตตัวนี้หรือว่า USB Hub ตัวนี้สามารถใช้งานได้สูงสุดเลยนะครับผมในการส่ง frame rate เข้าไปในจอของมันครับ ถือว่าในการเป็นตัวต่อ หรือว่าเป็น USB Hub ที่มีคุณภาพมากครับในการส่งภาพ ในพอร์ตนะครับ ของ HDMI ครับผม คือในการต่อนี่นะครับผม เห็นไหมครับ frame rate ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการต่อครับ คือเรา มันสามารถรองรับได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ มาดูนะครับผมจะต่อแจ็ค 3.5 นะครับ ในตัว USB Hub ของยี่ห้อ HAGIBIS นะครับ นี่ครับผมเสียบเข้าไปในรูแจ็คนะครับผม 3.5 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็นำไปเสียบไปเลยครับ นี่ปุ๊บ ต่อลำโพงเรา แล้วก็เราก็เอาต่อเข้ากับ iPad เราเลยครับ นะครับผมเสียบเข้าไปเลย ลองเปิดเพลงนะครับ ผมจะลองเปิดเพลง ครับผม ครับดูไหมครับเสียงมันจะขึ้นไหมครับ เห็นไหมครับ ปกตินะครับ อันนี้รูแจ็ค3.5นะครับ เสียงออกปกตินะครับ แล้วต่อไปผมจะพาไปเช็คนะครับในพอร์ตนะครับของ RJ45 ครับนี่เลย เดี๋ยวผมทำการปิดครับเดี๋ยวผมพาเช็คเลยนะครับผม นี่เลยครับ นี่ครับผมต่อในพอร์ต RJ45 นะครับ มันจะมีไฟสถานะนะครับผมขึ้นมาครับผมสีส้มกับสีเหลืองครับ หมายความว่าเราสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับผม และมันจะขึ้นบนใน iPad เราครับว่าคำว่าอินเทอร์เน็ตครับเห็นไหมครับ อินเทอร์เน็ตครับผมนี่ในการใช้งาน เราก็สามารถใช้งานได้ครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อ ผมปิด Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงให้ฟังสักเพลงครับผม หรือว่าเปิด YouTube ให้ดูนะครับ ว่าสามารถเชื่อมต่อได้ไหม นี่ขอเปิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ ว่าสามารถใช้งานเองได้ ไฟมันจะกระพริบนะครับผมในการเชื่อมต่อ มาดูส่วนความร้อนนะครับ ความร้อนก็ถ้าเราต่อใช้งานหนัก มันก็ร้อนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็เป็นอุปกรณ์พวกที่เป็น USB Hub อยู่แล้วครับ มันต้องร้อน แต่มันไม่ได้ร้อนมากครับ เพราะว่าวัสดุมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบายความร้อนได้ดีครับผมนี่เลย นี่นะครับ สรุปนะครับผมราคาแค่นี้ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ผมจึงมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าควรซื้อไปใช้งานนะครับ สามารถใช้กับ iPad Air iPad Pro ทุกรุ่นครับที่มีพอร์ต USB Type C หรือ Thunderbolt พวก MacBook พวกอะไรก็สามารถใช้งานได้ครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ